สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายน้ำคนสระแก้วสิพามากินตำซั่วข้าวปุ้นเด้อจ้าเด้อ ตำซั่วข้าวปุ้นมีผักกันจอง แล้วก็หน่อไม้ต้มเนาะจ้าเนาะ หน่อไม้ต้ม ยายน้ำก็มากินอยู่สระน้ำจ้า สระน้ำอยู่โรงแรม แล้วก็มีตำบักหุ่ง ตำปู แล้วก็ตำอันนี้เด้อจ้าเด้อ ตำกล้วยจ้ะ ตำกล้วยนำ มา มาจ้า มา มาแซ่บๆ นำกันจ้า มีข้าวเหนียว มีผักนำเด้อ มาเด้อจ้า ยายน้ำขออนุญาตใส่มือเด้อจ้าเด้อ แซ่บอยู่จ้ะ อันนี้แคบหมูจ้ะ แซ่บ เข้ามาก็ได้จ้ะ คนเนาะ อย่าบอกแฮง ลองดู ลองดู เห็นแต่มือเดียวดาวเดียวดาวอยู่ ข้าวเหนียวก็มีลูก ข้าวเหนียว แซ่บคัก ข้าวเที่ยงหรือข้าวบ่ายนี่ ข้าวแลง
ข้าวเหนียว
เอาแม่ เอาแม่ หยิบมาเลย โอ้ย จะมันย่านคักย่านแน่เนาะ <laughs> ลูกข่อยย่านฮอดกล้องพี่น้องเอ้ย เห็นแต่มือ ได้แล้ว แซ่บคัก อันนี้เขาเอิ้นผักอีหยัง ผักกูดบ่ แม่นบ่ เอาให้ไปแล้วยกเนาะ เดี๋ยวยกสอง เอาไข่มา ไข่ ไข่เคิ่งหน่วย กินเลย
แน่นอน
ตำบักหุ่งเจ้านี่ ต้องไปหาแม่ยายดอนเลย อีหลี ลงคลิปนะ บ่เอาพื้น ได้ยินนะ
ผักขมแบบ
อันนี้อย่าขมนะลูก อันนี้ไม่ขมนะ อันนี้หวาน
แม่
ผักกูด
จ้ะ
เอิ้นถืกแล้วค่ะ
กินเลย ขอโทษ
ตำบักหุ่งเจ้านี่บ่ปานใดจ้ะ เค็ม <laughs> ผักหูดแซ่บด้วยจ้ะ แล้วตำบักหุ่งจะออกรสเข้มแน่ คิดฮอดบ้านข่อยเลย คิดฮอดพี่สาวดอนข่อยเลย ตำบักหุ่ง
ไอ้กับข้าวแซ่บอยู่
ขอสลับนะลูกนะ <laughs> วันนี้ยายน้ำสิขอกินตำกล้วย เบิ่งเด้อจ้ะ เบิ่งเด้อ ตำกล้วย พี่น้องเอ้ย ยายน้ำสิกินเผื่อเด้อจ้ะ แซ่บ หันไปมาทางพี่โอม
เอา
อืม แสบท้องพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งอันนี้เข้ม ซิมเบิ่งอันนี้ด้วยนะ
มันก็ซื้ออีกที
อันนี้แค่เนี้ย
อยู่เราก็บ่เข้ม มันก็บ่แม่น
ร้านแรกบ่
แม่นร้านแรก
อือฮึ
อยากไปพูดเลยเกือบสุดซอย เกือบสุดซอยเลย
บ่แล้ว
ติดถนน
มันบ่แม่น มันอยู่ถนนน่ะ
บ่ บ่ กลางซอย
บ่แม่นแล้ว บ่แม่นอีกแล้ว
เข้ม อู้ ฮ้อนเฮียยังเฮียยังพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลูกก็ฮ้องไห้อีก
เดี๋ยวไปไห้
<laughs> พ่อกับลูกเล่นน้ำกัน มะเขือก็กรอบกรอบ คิดฮอดตำบักหุ่งยายดอนเลย
เดี๋ยวไปกินปูดอง
ยายดอนเอ้ย กลับบ้านมื้ออื่นเด้อ ตำบักหุ่งสู่ข้อยกินนะ
ปูดองต้องส่งแล้ว
จะไปเลิก
โอ้ เหยียบแบบติดเมาเลยบ่
ยายน้ำก็เฮ็ดธุระอยู่ในพัทยาเสร็จแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นยายน้ำก็สิกลับบ้าน สิกลับบ้านน้องเนาะจ้ะเนาะ กลับบ้านน้อง
พาไปกินข้าวอยู่ทุ่งครับ
พาไปกินข้าวอยู่ทุ่งนา ลูกชายว่า
พาไปนอนเล่นเถียงนา
ลูกชายว่าสิเฮ็ดไก่อบบ่
แม่นค่ะ ไก่อบปี๊บ
ไก่อบปี๊บอยู่ทุ่งนานะจ้ะ มื้ออื่น
ข้าวกล้องบ่
<laughs> เดี๋ยวลูกชายจะเฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งนำเด้อจ้ะเด้อ ยายน้ำเฮ็ดบ่เป็นดอก
4 โมง
<laughs> คลิปนี้ยายน้ำก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ ถ้ามักก็ไลค์ ถูกใจก็แชร์ อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้ยายน้ำนำเด้อจ้าเด้อ ยายน้ำก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามาให้กำลังแรงใจยายน้ำเด้อค่ะ ก็ถ้ายายน้ำเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ จ้า คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ ยายน้ำฮักพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ